สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูพุด Channel อีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะพูดเรื่องภาคต่อของการหาค่าประมาณ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ เป็นเรื่องที่สองของการหาค่าประมาณ เรื่องแรกนั้นจะเป็นการหาค่าประมาณของจำนวนเต็มหน่วยนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการหาเนี่ยจะแตกต่างหรือจะคล้ายกันกับการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยอย่างไรไปดูเลยค่ะ ในการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะ เราต้องพิจารณาว่าทศนิยมที่เรานำมาหาค่าประมาณนั้น อยู่ระหว่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใด อยู่ระหว่างก่อนนะคะ สอง แล้วไปพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยก็คือทศนิยมตำแหน่งที่สองนะคะ หลังจุดตำแหน่งที่สองตัวที่สองเขาเรียกว่าหลักส่วนร้อยนะคะ ถ้าเลขโดดหลักส่วนร้อยเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ จะประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่น้อยกว่า แต่ถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่มากกว่า อ่ะ ถ้ามองไม่เห็นภาพไปดูกันเลยค่ะตัวอย่าง พิจารณาการหาค่าประมาณของทศนิยมอันปันสูง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมตร ถ้าใครไม่รู้ว่า หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ระหว่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใด ให้ดูตัวแรกเลยนะคะ อันดับแรกเลยดู หนึ่งจุดห้าเจ็ด เอาเฉพาะตรงส่วนที่มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งมันจะได้ หนึ่งจุดห้า นี่ที่ที่ทำสัญลักษณ์วงเอาไว้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเห็นไหมคะ เอา หนึ่งจุดห้า มา หนึ่งจุดห้า ถัดจาก หนึ่งจุดห้า เป็นจำนวนที่น้อยใช่ไหม ถัดจากมันต้องเป็นจำนวนที่มากกว่า หนึ่งจุดห้า ก็คือ หนึ่งจุดหก เห็นไหมคะ หนึ่งจุดห้า ก็หนึ่งตำแหน่ง หนึ่งจุดหก ก็หนึ่งตำแหน่ง เราจะประมาณเป็นหนึ่งตำแหน่งไง จากนั้นบางคนงงว่า เอ๊ะ หนึ่งจุดหก มาจากไหน ก็ถัดจาก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เสร็จก็ต้อง หนึ่งจุดหก จริงไหมคะ ถัดกันไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง จากนั้นดูนะคะว่าเส้นจำนวนเนี่ย ระยะทางจาก หนึ่งจุดห้า ไป หนึ่งจุดหก อะค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดห้าสาม หนึ่งจุดห้าสี่ หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าหก หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนึ่งจุดห้าแปด แล้วก็ หนึ่งจุดห้าเก้า หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ตรงนี้ อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตสิ เมื่อวงเสร็จปั๊บจะรู้ทันทีเลยว่า หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ใกล้อะไรมากกว่า น่านไง อยู่ใกล้ หนึ่งจุดหก มากกว่า หนึ่งจุดห้า อ้าว ก็ตอบได้เลยค่ะว่า ดังนั้นอันปันสูงประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร อ้าว อันปันสูงประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร นี่คือการพิจารณาแบบใช้เส้นจำนวน แต่ถ้าพิจารณาในหลักส่วนร้อยนะคะ ตามข้อตกลง หลักส่วนร้อยคือทศนิยมตำแหน่งที่สอง ก็คือเลขเจ็ด เห็นไหมคะ เลขเจ็ด ถ้าเป็นเลขโดดตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดหก อ่าเราพิจารณาไว้ก่อน หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดหก ดังนั้นเลขโดดหลักส่วนร้อยเป็นเลขเจ็ด เมื่อเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมเราก็ต้องเลือกจำนวนที่มากกว่าก็คือ หนึ่งจุดหก ก็ตอบไปค่ะว่าอันปันสูงประมาณ หนึ่งจุดหก นะคะนี่คือวิธีวิเคราะห์วิธีที่สอง อ่ะมาดูอีกค่ะต้องดูเยอะๆนะคะ เจนสูง หนึ่งจุดสี่สี่ เมตร ลองดูนะคะเจนสูง หนึ่งจุดสี่สี่ เมตรแสดงว่าเจนสูงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถัดจาก หนึ่งจุดสี่ ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะคะ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า เนาะ ระหว่าง หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หนึ่งจุดสี่สอง หนึ่งจุดสี่สาม หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่ห้า หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดสี่เจ็ด หนึ่งจุดสี่แปด หนึ่งจุดสี่เก้า นะคะอ่ะแล้วมาดู หนึ่งจุดสี่สี่ อยู่ตรงนี้นี่ หนึ่งจุดสี่สี่ อยู่ตรงนี้สังเกตค่ะว่าใกล้อะไรมากกว่ากัน ใกล้ หนึ่งจุดสี่ มากกว่า หนึ่งจุดห้า นี่ไงมันใกล้กว่าระยะทางมันใกล้กว่านะคะก็แสดงว่า หนึ่งจุดสี่สี่ เนี่ยอยู่ใกล้ หนึ่งจุดสี่ มากกว่าใกล้ หนึ่งจุดห้า ก็ตอบได้เลยว่าดังนั้นเจนสูงประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตรนั่นเองนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะนี่คือการหาค่าประมาณโดยใช้เส้นจำนวนลองมาดูการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของ สี่จุดสามแปด นะคะโดยเราไม่ใช้เส้นจำนวนบ้าง อ้าวพิจารณาค่ะ สี่จุดสามแปด อยู่ระหว่างหนึ่งตำแหน่งก็คือตัดออกมาเลยค่ะนี่ตัดออกมาเลยอยู่ระหว่าง สี่จุดสาม กับ สี่จุดสี่ นี่ตัดออกมา สี่จุดสาม ถัดไปของ สี่จุดสาม ก็คือ สี่จุดสี่ แล้วไปดูหลักส่วนร้อยของจำนวนนี้หลักส่วนร้อยเป็นเลขแปด ถ้าเลขโดดเป็นเลขแปดเราต้องเลือกตัวที่มากกว่านี่ไงแค่นี้เองค่ะเราก็เลือก สี่จุดสี่ ดังนั้น สี่จุดสามแปด มีค่าประมาณ สี่จุดสี่ ค่ะเราก็ต่อไปนะคะนี่คือวิธีการนะคะไปดูเทคนิคลัดนะคะวิธีการของเทคนิคลัดก็คือไปดูหลักส่วนร้อยอันนี้เราต้องการประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะถ้าหนึ่งตำแหน่งไปดูหลักส่วนร้อยถ้าเต็มหน่วยดูหลักส่วนสิบอ่าจำให้ได้นะคะ หลักส่วนร้อยเป็นเลขแปดใช่ไหมถ้าเป็นเลขแปดนะคะก็จะเพิ่มจะเพิ่มในหลักส่วนสิบถัดไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง เพิ่มอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะกลายเป็นจากจุดสามก็จะกลายเป็นจุดสี่ดังนั้นนะคะค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของ สี่จุดสามแปด ก็จะได้ สี่จุดสี่ศูนย์ แต่เราไม่เอาศูนย์มาเพราะเราต้องการตอบหนึ่งตำแหน่งก็ตอบ สี่จุดสี่ ไปเลยนี่คือเทคนิคลัดนะคะเย่เรียบร้อยนะคะต่อไป เอาสักแบบทศนิยมสามตำแหน่งบ้างนะคะ แปด จุดหนึ่งสามเก้า ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง อ้าวเราก็ตัดออกมาค่ะ นี่ตัด หนึ่ง ตำแหน่งออกมาเลย ตัดออกมาคือ แปดจุดหนึ่งสามเก้า จะอยู่ระหว่าง แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดหนึ่ง ถัดของมันไปก็คือ แปดจุดสอง นั่นเองนะคะ นี่ได้แล้ว จากนั้นดูหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ดูหลักไหนเลย นอกจากหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยคือเลขโดดสาม เลขโดดในหลักส่วนร้อยนะคะ เป็นสาม ถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นสาม เราก็จะเลือกจำนวนที่น้อยกว่า ดังนั้นค่าประมาณของ แปดจุดหนึ่งสามเก้า อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหนึ่ง นะคะ แปดจุดหนึ่ง อ่า มาดูวิธีลัด แปดจุดหนึ่งสามเก้า ไปที่หลักส่วนร้อยเลยค่ะ เป็นเลขสามใช่ไหม ถ้าเป็นเลขสาม ตัดเลขสามทิ้งเลยค่ะ ไม่มีการเพิ่ม ไม่มีการเพิ่มนะคะ ถ้าเป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะคะ นี่ นี่ จากนั้นข้างหน้าของไอ้ที่เราตัดไปแล้วนะคะ ก็กลายเป็น แปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ คำตอบก็จะได้ แปดจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็ตอบไปนะคะ นี่คือวิธีการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง เราดูหลักส่วนร้อย ถ้าหลักส่วนร้อยเป็นเลขโดด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะเลือก เอ่อ จำนวนที่น้อยกว่านะคะ หรือใช้เทคนิคลัดก็คือถ้าหลักส่วนร้อยเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะคะ ทศนิยมก็ตอบไปข้างหน้าเลยตามที่เห็นก็คือ แปดจุดหนึ่ง แต่ถ้าเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็ต้องเพิ่ม เพิ่มในหลักส่วน สิบ ไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เพิ่มไปอีกจุดหนึ่งก็จะกลายเป็นเพิ่มไปอีกหนึ่งจุดนะคะ หนึ่งจุดก็คือจุด จุดหนึ่ง เออ พูดผิดนะคะ จุดหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ นี่คือการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ลองไปฝึกฝนทักษะการคิดดูนะคะ ว่าเราจะประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งได้คล่องแค่ไหน คลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งบ้าง ห้ามพลาดนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ